แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทย ช่วยกิจการไทยรายย่อย โปรโมทฟรี ไปแลกกันเลยตาภาคใต้
ซาลาเปาเมืองลิโกซาลาเปาแป้งนูมีหลากหลายสายเลือกซื้อวัตถุดิบและผลิตด้วยความใส่ใจของดีเมืองนครศรีอาทิเช่นซาลาเปาทุเรียนซาลาเปาเห็ดหอมซาลาเปาทอดขนมจีบกุ้งผลิตโดยกลุ่มแปรรูปอาหารราชพฤกษ์ ร้านน้องเอข้องจากสะพานสิ้นจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองอาหารทะเลข้องแห้งข้องฝากสดใหม่จากเรือทุกวันตั้งอยู่เชิงสะพานสิ้นฝั่งขาออกพังงาตำบลโคกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา เห็ดย่องจากโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอร่อยง่ายอร่อยมากหลากหลายรสชาติฟาร์มทานโต ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลทานโตอำเภอทานโตจังหวัดยะลา กล้วยหินชาบซ่อวิจิตรกล้วยหินอบกรอบกล้วยหินกรอบแก้วหลากหลายรสชาติอร่อยบำรุงสายตาผลิตโดยเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลเนินงามอำเภอเพอรามันจังหวัดยะลา
โฆษณาฟรีจาก แอโร่ซอฟ แฟนบอลชาวไทย ช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะครับ